เปล่าไม่ใช่ติดคุกกันเหรอ
อืมอ่าลบคลิปทำไมครับลบคลิปทำไม ลบคลิปทำไมครับลบคลิปทำไมครับพี่เตี้ยครับลบคลิปทำไมครับไม่กลัวความผิดลบคลิปทำไมฮะฮะลบคลิปทำไมเออโต ลบคลิปทำไม อ่าลบคลิปทำไมครับพี่เตี้ยครับ เฮ้ยช่องพี่เตี้ยนี่ไม่ถึงพันเลยนี่หว่าคนดูไม่ถึงพันนี่หว่าไอ้พวกต่ำพันฮะ เออสุดท้ายมันก็ต่ำพันเหมือนพวกกูนี่แหละ นะ สุดท้ายก็ต่ำพันเหมือนพวกกูไม่แหละ วันนี้มาถึงแล้วเหรอวันที่ต่ำพันเนี่ยฮะ วันที่คุณต่ำพันเนี่ยคุณมาถึงแล้วเหรอ ไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นไว้เยอะ นะ ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นไว้เยอะว่าพวกต่ำพันนะฮะสุดท้ายตัวเองก็ต่ำพัน มันเป็นเรื่องปกติครับยอดคนดูขึ้นขึ้นลงลง นะฮะอยู่ในช่วงความสนใจ ในช่วงนี้ยิ่งมีกระแสการ บ้านเมืองมีกระแส บ้านเมืองที่หลายคนเขาติดตามกันอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิดไม่แปลกหรอกนะฮะที่จะมียอดต่ำพันนะวันนี้คุณเนี่ยพอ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 ที่จะเรียกคุณว่าไอ้พวกต่ำพันได้หรือยังหืม พอพอที่จะเรียก ไอ้พวกต่ำพันได้หรือยังฮะฮะฮะ คุณ คุณเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง ฮะอาการมันเป็นยังไงฮะอาการเป็นยังไงครับ อืม เออเดี๋ยวจะจัดให้เดี๋ยวจัดให้ สวัสดีครับสวัสดีฮะ เออไปเรียกเพื่อนมาเยอะๆไปเรียกเพื่อนมาเยอะมีกลุ่มไหนแชร์ไปกลุ่มนั้นมีกลุ่มไหนแชร์ไปกลุ่มนั้นแม่นานๆต่อๆจะมาแสมแพมสักทีหนึ่งนะ นานๆต่อๆจะมาแสมแพมสักทีหนึ่งนี่โอ้โหไปเรียกกันมาดูเยอะๆเมื่อวาน ติ๊กเปิดประเด็นเรื่องของพี่เตี้ยนะครับหรือ เอ่อคุณธนันชีวสุดเนี่ยนะครับที่เขาเป็น เอฟ ซี แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ฝั่งจำเลยนะครับที่นำข้อมูล นะฮะ ผิดกฎหมาย นะฮะนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ชักชวนคนเล่นการพนันทางออนไลน์ เข้าสู่ในช่อง YouTube นะครับมันมีความผิดจริงๆนะครับทุกคน นะฮะ ก็ จะให้ดูเมื่อวานนี้เผื่อใครยังไม่ได้ดูนะครับเชื่อว่าทุกคนคงได้ดูคลิปนั้นกันไปแล้ว แต่ว่าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะ เออจิตดีเขาลบคลิปแล้วใช่ไหม หืม อ๋อจิตดีเขาลบคลิปแล้วเหรอฮะผู้ชมฮะคุณจิตดีบอกว่าล่าสุดนะฮะ ล่าสุดเขาลบคลิปไปแล้วนะฮะคุณตุ๊กติ๊กไม่หลุดหลาย อะไรนะ พี่คะไม่คิดจะ อ๋อ บอกเขาบอกว่าไม่คิดว่าจะคุณตุ๊กติ๊กไม่คิดว่าจะหลุดเหมือนหลายคดีใช่ไหมคะ ผมไม่ทราบเหมือนกันครับพี่ นะฮะ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะจิตดีแฟนรายการถามว่าคดีนี้จะหลุดไหม อ๋อ จิตดีบอกว่ารอศาลตัดสิน นะครับหลุดไม่หลุดไม่รู้ครับหลุดไม่หลุดไม่ทราบ นะฮะเอ่อคำให้การของจำเลยอาจฟังไม่ขึ้นก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะจิตดีฮะ คำให้การของจำเลยอาจจะฟังไม่ขึ้นใช่ไหมจิตดีนะฮะศาลอาจจะประทับ รับฟ้องก็ได้ถูกไหมฮะอืมใครจะไปทราบล่ะฮะ อยู่ในกระบวนการขั้นตอนการพิจารณาของศาลท่านเราไม่สามารถที่จะไประลับละล้วงนะฮะไปชี้นำ คดีได้นะฮะใช่ไหมฮะจิตดีอ่าจิตดีบอกว่าใช่ เราไม่ ไปละลาบละล้วงนะฮะอำนาจศาลอยู่แล้วนะครับ คุณพี่เตี้ย ฮะคุณพี่เตี้ยอ่ะนี่เดี๋ยวให้ดูคลิปนะฮะที่คุณพี่เตี้ยนะครับชักชวนให้มีการเล่นการพนันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะ พี่เตี้ยของเรานะครับล่าสุดนะฮะ เขาบอกว่าเขาไม่กลัวนะฮะเขาไม่กลัวนะฮะคุณผู้ชมฮะล่าสุดเขาไม่กลัวแต่ว่าเขาลบคลิปไปแล้วฮะ จิตดีเขาลบคลิปไปแล้วใช่ไหมนะฮะแต่ว่าเราบันทึกคลิปไว้จิตดีไม่ต้องห่วงให้เขาลบไปนะจิตดีนะไม่เป็นไร <laughs> ล่าสุดลบคลิปแต่เรามีคลิปฮะคุณผู้ชมฮะเราจะเปิดให้คุณผู้ชมนะฮะเอาทีมงาน ทีมงานเอาภาพนั้นขึ้นมาเลย ทีมงานไม่ใช่ภาพนี้เอาลงเอาลงอีกภาพหนึ่ง เอ๊ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอ คุยกับทีมงานทีมงานภาพนั้นน่ะที่คุยกันไว้อะทีมงานเอาขึ้นมาเลยทีมงาน แม่ทีมงานพลาดบ่อยในช่วงนี้นะทีมงานเอาภาพนั้นขึ้นมาเลย ทีมงานไม่ใช่ภาพนั้นทีมงานไม่ใช่
ทำไมเราศาลตัดสิน
ภาพนี้ทีมงานภาพนี้
เฮ้ยอะไรวิเคราะห์ทำไมเราศาลตัดสิน อะไรอย่าดิ้นสิครับ เขามาดิ้นทำไมเนี่ย ไม่ไม่ใช่วิเคราะห์ อันนี้บอกเลยว่าชนะแน่นอนยก นี่นะ เอฟ ซี ฝั่งนู้นฟังนะ เท่าไหร่ก็ได้นะ รับท้าท้าทั่วโลก รับไม่อั้น ลุงชนะแน่ ฝากบอกหน่อยบอกถึงไอ้ยานด้วย บอกถึงไอ้เงิร์บอกถึงใครก็ได้ที่มีเงินน่ะเอาแต่คนมีเงินนะคนไม่มีเงินอย่าอย่ามาท้าผมนะผมเกลียด <laughs> นะ ผมหาผมจะหาค่า
ทีมงานวนภาพอีกรอบหนึ่งทีมงานขอ
เฮ้ยอะไรวิเคราะห์ทำไมเราศาลตัดสิน
ทีมงานวนภาพอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยอะไรวิเคราะห์ทำไมเราศาลตัดสินอะไรอย่าดิ้นดิครับ เขามาดิ้นทำไมเนี่ย ไม่ไม่ใช่วิเคราะห์ อันนี้บอกเลยว่าชนะแน่นอนยก นี่นะ เอฟ ซี ฝั่งนู้นฟังนะ เท่าไหร่ก็ได้นะ
ฟังอยู่ฟังอยู่
รับท้าท้าทั่วโลก รับไม่อั้น ลุงชนะแน่ ฝากบอกหน่อยบอกถึงอียานด้วย
แม่แหลมมาเหรอสวัสดีแม่แหลมด้วยนะครับแม่แหลม
บอกถึงไอ้เงิบ บอกถึงใครก็ได้ที่มีเงินน่ะเอาแต่คนมีเงินนะคนไม่มีเงินอย่าอย่ามาท้าผมนะ
อืม
ผมเกลียด
อืม
<laughs> นะ ผมหาผมจะหาค่าน้ำมันไปไปดีใจกับลุงอยู่เนี่ยนะ ช่วยบอกเลยนะธนันชีวสุดท้าทั่วโลก นะฝากหน่อย เอฟ ซี ฝั่งนู้นเข้ามาดูฝากหน่อยนะ <laughs>
<laughs> คุณจิตดีฮะก็ต้องขอบคุณทีมงานของเราด้วยนะครับที่บันทึกคลิปนี้มานะครับแม้ว่าเจ้าตัวนะจิตดีนะ เอ่อเขาจะลบคลิปนี้ไปแล้วแต่ว่าทีมงานของเรานะฮะ บันทึกภาพนี้ไว้ได้นะครับล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวทีมงานจะให้ดูภาพอีกภาพหนึ่งนะฮะเป็นภาพล่าสุดนะฮะที่ทีมงานเราไปเจอมาครับทีมงานเอาเอาอีกภาพหนึ่งขึ้นมาเลยทีมงานเอาอีกภาพหนึ่งขึ้นมานะทีมงานเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอทีมงานก่อนนะคุณผู้ชม
แล้ว
เร็วๆสิทีมงาน
กูท้าพวกมึงพวกมึงกล้าไหมล่ะ ฮะ เออไม่กล้าก็อยู่เฉยๆ
คุณผู้ชมฮะเป็นการตอกย้ำจริงๆฮะว่าเป็นการชักชวนเล่นการพนันคุณผู้ชมฮะล่าสุดเราไปเจออีกคลิปหนึ่งมานะครับ คลิปจากกล้องวงจรนะฮะไม่ใช่กล้องวงจรเป็นคลิปของเขาเองนะคุณผู้ชมครับก็เราส่งทีมข่าวนะฮะคุณตุ๊กติ๊กนะครับลงพื้นที่ไปหาข่าวนี้มาไปคุยกับคนในพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านนะครับว่าถ้าเป็นผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับถึงชักมีพฤติกรรมที่ชักชวนเล่นการพนันนะครับล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะ เราไปเจอคลิปนี้มานะครับคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันฮะทีมงานเอาภาพขึ้นมาเลย
น่าอายอ่ะยิ่งออกมาดิ้นก็ยิ่งอายอ่ะยิ่งทำให้รู้เลยว่าโอ้โหเสร็จแน่ นะ ใครไปดูในเฟซมามันไม่เห็นหรอกจะบอกไว้ให้ ถ้าโพสต์วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ไม่มีประโยชน์ เขาไม่ต้องไปเป็นพยานหรอกครับมันไม่มีประโยชน์อย่างโง่ <laughs> เขาก็เอาซ่อนไว้แล้ว เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน report มันหายนะครับ ถ้าไม่ซ่อนไว้เดี๋ยวมันพาไปลุมกัน report ไป report ปุ๊บเฟซมันบล็อกไปเลยนะครับนะ ก็ยังยังไม่เข็ดอีกเหรอ <laughs> ไอไออะไรนะ ไอ ตักไข่มัจฉายังไม่ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ฮะ ยังไม่เข็ดอีกเหรอตักไข่มัจฉา ไม่ได้กลัวเลยไม่ต้องไปสนใจหรอกครับผมไม่ได้กลัวเลย เออ มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก <laughs>
ลบคลิปทำไม
เล่นการพนันปรับพันหนึ่งกูไม่สนใจหรอกที่ผาย
เออ เออไม่กลัวด้วยเออ
นะกล้าๆเอากูหน่อยดีกว่าแค่นั้นแหละ พูดแค่นี้นะ เออ แหม ทำไมรู้ตัวใช่ไหมว่าแพ้ถึงได้ดิ้นกันขนาดนี้
ใครกันแน่ที่ดิ้นใครกันแน่ใครกันแน่
นะ เออ เออเอาไปเถอะเอาไปเถอะไอ้คนดีนะ
คนดี
เอาไปเถอะ กูชวนใครเล่นไอ้ควายกูถามหน่อยดิ มีใครมาเล่นกับกูหรือเปล่า เออเอาเอากูให้ได้ก่อนไอ้เหี้ยค่อยมาพูดนะ
อืม
เอากูให้ได้ก่อน ทุย ค่อยมาพูดนะ นะ <laughs> อ่ะรู้ไม่จริงก็ไม่เห็นมีใครกล้ากูเลยอ่ะ อ้าว กูก็พูดเนี่ยน้องหายก่อนไฟดับอ่ะ
อ่ะคุณผู้ชมฮะยิ่งฟังยิ่งเลอะเทอะนะครับคุณผู้ชมฮะก็ ยิ่งฟังต่อไปยิ่งเลอะเทอะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนื้อหาใจความสำคัญคลิปนี้จิตดีเขาบอกว่าเขาไม่กลัวใช่ไหมนะฮะการพนันปรับพันหนึ่งนะฮะขอโทษนะฮะ เล่นพนันปรับพันหนึ่งจริงฮะแต่การชวนให้มีการเล่นการพนันนะฮะ ชักชวนทางออนไลน์โทษหนักนะฮะ จำคุกหลายปีนะครับ นะฮะเผลอๆยึดทรัพย์ด้วยนะฮะ เเจ้าที่บ้านเมืองนะฮะรายการของเรานะครับรายการลุยชน ลุยชนเขาฮะนะฮะผู้ชายคนนี้บอกเลยฮะฝากไปถึงเจ้าที่บ้านเมืองนะฮะผู้ที่รักษากฎหมายผู้ชายคนนี้เมื่อวานก่อนนะเขาชักชวนให้มีการเล่นการพนันโดยเอาคดีของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่บ้านกกอกนะครับที่เธอเสียชีวิตนะเขาท้า เอฟ ซี ทั่วโลกนะฮะให้มีการไปเล่นการพนันกับเขานะฮะท้าให้มีการเล่นการพนันโดยเขาเนี่ยบอกว่าคดีนี้ยกฟ้องแน่นอนนะฮะส่วนใครที่ จะแทงว่างั้นนะจะหมายถึงว่า ใครกล้ามาเล่นคือมันบทเนื้อหาใจความสำคัญมันมันเป็นการชักชวน ให้มีการเล่นการพนันเบาลาวใต้สวัสดีครับ เอ่อคือจริงๆผมก็ไม่ว่างอะนะนะฮะว่าจะไปแจ้งความ เอ่อจับไอ้ บอกธนันชีวสุดเนี่ย <laughs> ที่มันชักชวนให้มีการเล่นการพนันเนี่ย <laughs> ล่าสุดมันลบคลิปไปแล้วนะฮะมันบอกว่าไม่กลัวนะไม่กลัวโธ่ทำอะไรกูได้มันบอกเงี้ย <laughs> เจ้าที่บ้านเมืองดูสิฮะ อ่าเจ้าที่บ้านเมืองคิดดูสิฮะผู้ชายคนนี้ท้าทายกฎหมายนะฮะท้าทายกฎหมายของบ้านเมืองท้าทาย ประมวลกฎหมายอาญานะคุณผู้ชมคิดดูสิครับว่าผู้ชายคนนี้มีความเหิมเกริมไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะฮะบอกว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้นะครับโดยที่เขาชักชวนให้มีการเล่นการพนันเห็นเห็นกันอยู่นะครับแต่สุดท้ายเขาก็ลบคลิปไปแล้ว ลบคลิปไปแล้วนะครับจริงๆแล้ว มีใครไปแจ้งความเอาคลิปมาให้ตำรวจดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยวันจันทร์เดี๋ยวเอาไปให้สอทดูซะหน่อยนะตำรวจปราบปรามเทคโนโลยีทางอาชญากรรม เอาคลิปไปให้เขาดูหน่อยว่าเนี่ยเนี่ยไปไปไปจับมาหน่อยสิให้เป็นตัวอย่างสักหน่อยสินะไปมอมมัวมอมเมาประชาชนนะฮะไปหลอกให้มีคนติดตามเยอะๆนะครับโดยการเอาคดีของน้องชมพู่เข้ามาพูดคุยไม่เว้นแต่ละวันแล้วก็สุดท้ายวันนี้มาถึงจนได้นะครับในวันที่ดูคนดูเขาเยอะๆแล้วเขาก็ชวนให้มีการเล่นการพนันนี่คือจุดประสงค์ของเขาหรือไม่
Vios Channel.